วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
วัตถุมงคลประจำวันนี้นี่เป็นวิชายาวีโบราณ
ค่ะ
วิชาเนี่ยเราเรียนมาจาก บรรพบุรุษเหมือนกันแต่ฝั่งแม่
อืม
ฝั่งแม่เรา ก็คือฝั่งแม่เขาพาไปเรียนกับโต๊ะมา
ค่ะ
เราก็เลยได้วิชาเนี่ยติดตัวมา แล้วก็ เอามาออกวัตถุมงคลเนี่ยหลายประเภทมาก เราเรียกอันนี้ว่าฮาซิมัสฮาซิมัสเนี่ยแปลว่าเครื่องรางที่ห้ามแกะดู เหตุผลเวลาเขาม้วนเนี่ยเขาจะรวบรวมพลังของธรรมชาติ แล้วก็บรรจุเอาไว้ในเครื่องรางนั้นๆเป็นพลังของธรรมชาติ อันนี้เนี่ยเราทำฮาซิมัสเนี่ยเราก็จะไล่เบอร์มาตั้งแต่เบอร์1เบอร์2เบอร์ 3เบอร์4เบอร์5เบอร์6จนล่าสุดเนี่ยเบอร์7ก็คือเป็นฮาซิมัสอีกประเภทหนึ่งเบอร์7ชื่อมันในภาษายาวีโบราณก็คือ
สาม
ออแลกูวากูวาซอ งงไหม
งง
ฮาซิมัสออแลกูวาซอ
ออแดกัวซอ
ออแลกู
ออแรกูวาสอ
วาซอ
ออแลกัวซอ
ฮาซิมัสออแลกูวาซอ
โอเคอาจารย์ภาษาไทยว่ะ
มันมีความหมายก็คืออำนาจ
อืม
ชนะทุกอย่าง
เกี่ยวเรื่องอำนาจ
เป็นคือมันจะทำให้เราเนี่ยมีอำนาจในการทำเรื่องทุกเรื่อง เป็นฮาซิมัสที่รวบรวมพลังของจักรวาลเอาไว้ ในตัวฮาซิมัสเองก่อนหน้านี้ฮาซิมัส 1 ถึง 6 ที่ออกมาเนี่ย ไม่ได้มีพลังในเรื่องนี้ ฮาซิมัสนี่มีพลังในเรื่องนี้โดยเฉพาะ และอยากจะบอกนะฮาซิมัสเนี่ยตั้งแต่ทำมาฮาซิมัสเนี่ยใช้เวลาในการทำนานที่สุดฮาซิมัสที่ผ่านมานะ1 ถึง 6เนี่ย100 ดอกกูเขียนประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม
เร็วมากใช้เวลาเขียนเร็วมาก100 ดอกประมาณครึ่งชั่วโมงเองแต่ฮาซิมัสนี่นะ100 ดอก5 ชั่วโมงยังเขียนไม่ได้100 ดอกเลย
อือหือ
อย่าว่าแต่5 ชั่วโมงเลยครั้งที่ผ่านมาล่าสุดอ่ะ40 ดอกซัดไป7 ชั่วโมง
โอ้โห
ถึงบอกว่าโอ้โหมันจะเป็นฮาซิมัสที่กูจะเริ่มท้อแล้วนะเริ่มจะท้อในการทำกันมาละ เพราะว่าอย่างที่บอกอาการที่เราจะรวบรวมพลังในจักรวาลให้ได้สักดอกเนี่ย โอ้มันยากมาก มันโคตรยากอ่ะมันยากอภิมหายากยากโคตร และการที่มันจะเอามาแล้วให้ใช้ได้จริงเนี่ย สำคัญคือเนื้อโลหะ เป็นเนื้อโลหะที่ต้องหลอมขึ้นมาใหม่
ไม่เหมือนกับ1 2 3 4 5 6
ไม่เหมือน
อืม
1 2 3 4 5 6เลยถ้าส่องดูจะรู้ว่าไม่เหมือน
ไอแผ่นตะกั่วที่จานจานเนี่ย
ใช่เพราะว่าอันเนี้ยเราหลอมขึ้นมาใหม่เพื่อทำฮาซีมัสเบอร์7 ก็คือทำฮาซีมัสออแรกูวาซอเนี่ย
อืม ครับ
เพิ่งทำมาเพื่อทำมันโดยเฉพาะเลย เพราะส่วนผสมเนี่ยมันจะมีความแตกต่างไปจากทั้ง6เบอร์เลย
ครับ
คำว่าถามหลายๆคนชอบถามว่าและฮาซีมัสตัวนี้เบอร์7เนี่ยอาจารย์ผมจำเป็นต้องใช้ไหม
นั่นแหละคำถามยอดฮิต
คือไอ้คำว่าจำเป็นต้องใช้ไหมนี่มันไม่สามารถไประบุได้
อืม
ถ้ามึงอยากได้คือมันจำเป็นถ้ามึงไม่อยากได้คือมึงไม่จำเป็นละกัน
อืม
มันอยู่ที่ความที่มึงอยากได้หรือไม่อยากได้ดีกว่า
ถูก
แต่เรามีหน้าที่ทำขึ้นมา มีหลายๆคนบอกอาจารย์ครับเมื่อไหร่ฮาซีมัสเบอร์7จะออก แล้วก็บอกอ้าวเนี่ยมันเป็นจังหวะและโอกาสมึงแล้ว เป็นจังหวะและโอกาสมึงแล้วทำเลย ทำขึ้นมา
ครับ
นั่นแหละเป็นจังหวะและโอกาสแล้ว หวยออกแล้วดิ
ฮะ กี่โมง
ยังไม่ออกครับ
ยังค่ะอาจารย์
อ๋อยังไม่ออก ตกใจนึกว่าวันนี้หวยออกแล้ว
ใกล้ครับ
ใช่ไหมก็มันจะทำให้เราเนี่ยมีอำนาจ คือถ้าเราพกไว้เนี่ยเวลาเราจะทำอย่างยกตัวอย่างสมมติ เราจะไปรับงานก่อสร้างงานหนึ่งแต่เราไม่มีลูกน้อง ถ้าเราพกฮาซิมัสเนี่ย มันจะดึงพลังของทั้งจักรวาลที่เกี่ยวกับเรื่องบริวารในเรื่องที่เราจะทำเนี่ยเข้ามา มันจะทำให้เราเนี่ยได้บริวารเข้ามาในทำเรื่องนี้ให้สำเร็จ
อืม
ถ้าเราไม่มีเงินในการไปซื้อบ้านหนึ่งหลัง สมมุติถ้าเราไม่มีเงินในการไปซื้อบ้านหนึ่งหลัง มันก็จะรวบรวมพลังเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์เนี่ยมาไว้ที่เราทำให้เราเนี่ยมีพลังที่สามารถจะไปทำเรื่องนั้นได้สำเร็จ
อืม
คุณสมบัติมันแนวๆแบบนี้
คุณสมบัติก็คือการรวบรวมพลังงานที่เราขาดให้มารวมตัวกัน
ใช่ เขามันก็เลยคืออำนาจรวมมาให้เป็นอำนาจและชนะทุกอย่าง ฮาซิมัสเนี่ยมีที่มาคือเมื่อสมัยก่อนเนี่ย
อืม
ลังกาสุกะหรือปัตตานีณปัจจุบันเนี่ยเจ้าเมืองเนี่ย ขาดศาสตราวุธ ในการที่จะไปสู้รบเป็นเมืองหน้าด่านที่ขาดศาสตราวุธในการสู้รบ
ค่ะ
บรรพบุรุษแห่งการทำฮาซิมัสตัวเนี้ยบรมอาจารย์อ่ะ เขาก็เลยทำฮาซิมัสเนี่ยถวายเจ้าเมือง
อืม
อืม
ทำฮาซิมัสออแรกูวาซอเนี่ยถวายเจ้าเมือง โดยการที่ไปรวบรวมชนวนมวลสารต่างๆจากในถ้ำที่ท่าสาบ ก็คือจะมีพวกปลอดเป็น
ครับ
ปลอดดำไผ่ดำ ตะกัวดีบุกหยาดน้ำฟ้าที่เราเรียกในปัจจุบันนี้คล้ายๆเหล็กไหลที่เป็นมาเป็นเม็ดๆอ่ะ
ครับ
ที่เราเรียกว่าเหล็กไหลหยาดน้ำฟ้าเดี๋ยวเขามีชื่อของเขาเลยเป็นภาษายาวีโบราณทั้งหมด17อย่าง
ครับ
เอามาหลอมรวมกันแล้วทำเป็นแผ่นแล้วก็เขียนให้เจ้าเมือง
ดอกเดียวเหรออาจารย์
ดอกเดียว
อันเนี้ยคืออันเนี้ย
ใช่ดอกเดียวขนาดเท่านี้เลยเพราะเขาระบุขนาดและขนาดไว้เลย ดอกเดียวให้เจ้าเมือง พอ ให้เจ้าเมืองไป เจ้าเมืองเนี่ยก็เลยกลายเป็นเจ้าเมืองเป็นผู้หญิงด้วยนะ เห็นโต๊ะบอกเจ้าเมืองเป็นผู้หญิงยุคนั้นอ่ะให้พญาลังกาสุกะไปเป็นเจ้าเป็นผู้หญิง แล้วก็ทำให้ได้บริวารซึ่งเป็นผู้ชายเนี่ย มาสู้รบ ต่อต้านการคือแข็งเมืองทำให้เป็นเมืองขึ้นได้
ครับ
แต่พอเรื่องนั้นสำเร็จฮาซิมัสดอกนั้นอ่ะก็สลายย่อยตัวเองไป ก็คือเหมือนกับบรมอาจารย์เนี่ย เขาทำมาเพื่อให้ทำได้ใช้ได้แค่ครั้งเดียว
อืม
ให้ใช้ได้แค่ครั้งเดียว นั่นแหละให้ใช้ได้แค่ครั้งเดียวมันก็เลยกลายเป็นว่า ได้ครั้งเดียวแล้วเลิกเลย
แต่อันนี้เราขอได้เรื่อยๆ
กูคงไม่เก่งถึงขนาดทำฮาซิมัสสลายตัวเองได้อะ เจ๋งได้ก็คือมึงต้องขี้ออก ถึงบอกไงเราทำได้คือเราทำได้ทำไม่ได้ก็อย่าไปโม้ใช่ไหม
อืม ครับ
ฮาซิมัสเราเนี่ยเราทำก็คือ อำนาจพุทธคุณคงไม่เท่าระดับบรมอาจารย์ทำอ่ะ
ครับ
เพราะของเขานี่คือตามตำราเนี่ยโต๊ะบอกว่า บรมอาจารย์ที่ทำฮาซิมัสออแลกูวาซอคนแรกเนี่ย เป็น บรมอาจารย์ที่ถือสันโดษ
อืม
และฮาซิมัสหนึ่งดอกเนี่ยใช้เวลาในการทำคือ14วัน ในการทำขึ้นมาเนี่ย14วัน และในระหว่าง14วันเนี่ยฮาซิมัสเขาเนี่ย มีวิธีกรรมที่ซับซ้อน ซ่อนเงื่อนแบบโอ้โหเยอะแยะมาก
ครับ
เราก็เลยบอกโต๊ะสมัยโต๊ะแล้วผมจะทำไปนี่ ฉันทำเรียนไปแล้วมันจะใช้ได้อะเราจะเท่าเขา แกก็เลยทำด้วยตัวแกขึ้นมาให้ดอกหนึ่ง สมัยนั้นเนี่ย ตัวเราเองเนี่ยอาจารย์แขก ไม่มีลูก
ครับ
ไม่มีลูกแกก็ทำอาซิมัสออแลกูวาซอมาให้หนึ่งดอก แล้วก็เลยทำให้ได้มีลูก
อืม
คือไม่มีความสามารถที่จะมีลูกก็จะมีลูกได้ ก็เปรียบเสมือนกับแกบอกพกเลย ให้5 เดือน ได้2 เดือนกว่าๆเอง ก็มีก็คือมันสามารถทำได้แต่โต๊ะบอกว่าโต๊ะของโต๊ะเองเนี่ยก็คงไม่สลายตัวเองไป
ครับ
อืม
แต่เองมันจะทำให้หายไป
อืม
คือมันไม่ได้สลายย่อยไปต่อหน้าแต่ก็แปลกพอรู้ข่าวเรื่องที่อยากได้เสร็จปุ๊บฮาซิมัสหายไป นั่นคือของโต๊ะ
อ๋อ ครับ
แต่ของกูคงไม่หายอ่ะ <laughs> กูก็คงไม่เท่าโต๊ะอีกเหมือนกัน คือมันอาจจะทำให้มึงอาจจะไปโดนหมากัด
ครับ
หรือมึงฝันมาโดนหมากัดคือซวยยิ่งหนักกว่าฝันของกัดจริงเลยนะ ก็คือของเราเนี่ยฮาซิมัสถ้าเราทำเนี่ยเราจะห้ามเรื่อง หมา
ครับ
ในวิชายาวีเรียกฮายิง
อาจารย์มีคนก็ถามมาว่าเกาะเขาสั่งฮาซิมัตไว้แต่ของกำลังจะส่งมาเนี่ยกำลังส่งแต่ยังไม่ถึงแต่เขาฝันว่าหมากัดเนี่ยมันเป็นหมายความ
แสดงว่าไอ้ตัวนั้นมีศัตรูอยู่เขาเป็นคนที่เรื่องที่เขาอยากได้เนี่ย
อืม
ยกตัวอย่าง ผัวเมีย อยากให้ฮาซีมัสไปเรียกเมียกลับ ฮาซีมัสยังไม่ไปแต่ฝันว่าโดนหมากัดแสดงว่าเมียมึงที่ไปอ่ะเจอคนอื่นใช้วิชาเอาไป
อ๋อ
ประมาณแบบนี้เจอแต่เนี่ยโดนเล่นของเอาไป
โดนเล่นของอย่างเงี้ย
อืม
พอฮาซีมัสถึงมึงให้บูชาฮาซีมัสดีๆ
อื
แล้วมึงจะได้กลับมาแต่ถ้ามึงพกอยู่แล้วหมากัดหรือฝันว่าหมากัดแสดงว่าไอ้คู่มึงคนเนี่ยมันไม่ใช่คู่มึงโดยตรงแม้กระทั่งเทพที่เขาดูแลฮาซิมัสเขาก็ไม่เห็นควรแห่งการที่มึงจะได้ไป
ม ครับ อืม
นั่นแหละนี่คือคุณวิเศษในฮาซิมัส
ครับ
และฮาซิมัสแล้วเนี่ย นานมากนี่ก็เป็นปีไม่เคยได้เบอร์7กันมาเนี่ย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ก็ทิ้งช่วงนานมากจากเบอร์6
ใช่ ใช่
ใช่ไหมก็คือเราจะไม่ค่อยมีเวลามานั่งทำฮาซิมัสหรอกเพราะปกตินี่เราก็งานเยอะอยู่แล้ว
ครับ
ใช่
คือบางคนบอกอาจารย์แขกแม่งมีแต่หูจริงๆแล้วกูมีสารพัดเลย ตอนนี้นะกูเขียนตะกรุดมหาระงับกูเขียนตะกรุดจักรพรรดิกูเขียนตะกรุดเกาะเพชรกูเขียนตะกรุดมนจินดากูเขียนตะกรุดนางแย้งกูเขียนตะกรุดสีเกอตะกรุดกูนี่บานเต็มโต๊ะเลยไอเอไปเห็นแล้วโอ้โหอาจารย์เขียนแบบนี้เลยเหรอว่าเนี่ยกูทำแบบเนี้ยแล้วกูบอกได้เอแม่งใครได้ไปแม่งโคตรอ่ะแต่กูไม่มีให้จอง
อืม
ครับ
สไตล์กูรำคาญ
ครับ
ใช่
ไม่ต้องจองกูไม่ได้เดือดร้อนทำของขลังขึ้นมาจองมึงมึงจองแล้วถึงกูค่อยสร้าง มึงไม่ใช่กูถือว่าการทำแบบนั้นเนี่ย
ครับ
มันคาใจและไม่บริสุทธิ์ใจสำหรับกูนะ
ครับ
คือเอาเงินมึงมาแล้วกูต้องมานั่งทำตามมึงบางทีที่ด้วยความที่กูเร่งบางอย่างเนี่ยกูอาจจะต้อง ไม่ต้องดูเลิก
ครับ
ไม่ต้องมีเลิกผานาทีนู่นนี่นั่น
เสียอะไรไปบางอย่าง เสียไปอย่าง
บุรพาจารย์โบราณเขาระบุเลิกผานาทีแต่กูเร่งจะขายมึงอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เสียกูอีกพองานตะกรุดไปใช้ไม่เห็นผลแม่งกูก็คาใจอีกนี่นะเหี้ยรีบจะเอาตังเขาต้องมานั่งเขียนให้เร็วแม่งเลิกผานาทีอะไรก็ไม่ได้วันเวลาก็ไม่ได้ทุกอย่างไม่ได้ใจเราเขียนแม่งก็ไม่ได้เพราะเร่งเขียนให้เขาเนี่ยแล้วเขาเอาไปแล้วเดี๋ยวเขาก็ซวยพอเขาซวยมาแบบนี้เนี่ยแม่งเกิดจากการที่เราเร่งเขียนให้เขาเปล่าวะเนี่ย
ครับ
มันไม่สบายใจกูเลยไม่เอา มาตรการกูคือกูทำให้เสร็จให้เรียบร้อย ถึงขั้นกูพอใจแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ
นี่คือแนวกู เพราะฉะนั้นกูลงทุนในการทำวัตถุมงคลต่างๆทุกรุ่นเป็นแบบนี้หมด แม้กระทั่งหูเนี่ย ถ้ามึงไปเห็นที่รังสิตนะมึงจะเห็นเลยหูอีก แม่งเป็นสิบสิบอ่ะที่กูทำขึ้นมาแล้วแล้วกูไม่ประทับตาเนี่ย วันเวลาไม่ได้เลิกยามไม่ได้เลิกผานาทีไม่ได้ คือตำแหน่งดาวไม่ได้กูก็ไม่พับกูก็ไม่ประทับ
ครับ
บางคนเนี่ยแม่งสั่งหูมาแล้วนะต้องรอกันแบบ2 เดือน3 เดือนก็มีทั้งที่หูแม่งก็ตั้งกองถ้ามองว่าแค่ตาประทับปึ้งเหมือนกับมึงประทับหนังสือแล้วเลิกนะ ทำได้ทุกวันอ่ะ
ครับ
แต่มันไม่ง่ายแบบนั้นใช่ไหม
ครับ
ฮาซิมัตนี่ก็เหมือนกันถ้ามันหมดเลิกแห่งการลงในช่วง15 วันนี้ไปแล้วนะ
ครับ
มีเท่าไหร่คือมีเท่านั้น ทีแรกเลยเนี่ย เราออกในไลน์กลุ่ม ฮาซิมัสเนี่ยเป็นนำเลิก
พิเศษ ครับ
200 ดอก
ครับ
ที่จริงเนี่ยนำเลิกอ่ะเราเขียนทั้งหมด400 ดอก
ครับ
ใช้เวลาในการทำตามตำรามาเนี่ย400 ดอก
ครับ
แล้วก็ แบ่งให้ออกในรายกลุ่ม200 ดอกแล้วเราบอกว่าเราจะบอกในรายการเราจะมีตัวธรรมดาด้วย
ครับ
แต่ธรรมดาบอกเลยเราลองแล้วความรุนแรงสู้แบบที่เราเขียนนี่ไม่ได้
แบบนำเลิก
เราก็เลยบอกในเมื่อมันมี
ข้อต่าง
ข้อต่าง เสียเวลาในการทำแล้วมันมีข้อต่างกูไม่เอาแล้วกูเอาแบบนี้ดีกว่าก็คือตัวธรรมดากูไม่เอาคือไม่อยากได้ก็ไม่ต้องเช่าไปเลยง่ายกว่า แต่มึงเอาไปแล้วมึงมาเปรียบเทียบอาจารย์ครับทำไมผมรุนแรงไม่เท่าของพี่ก๊อฟเลยอาจารย์ครับทำไมของคนรุนแรงกว่าผม
ครับ
ขี้เกียจนั่งตอบคำถามเพราะฉะนั้นกูทำอย่างเดียวแล้วกัน400 ดอกที่มีเนี่ย มันหมดไป200แล้ว
ครับ
ในไลน์กลุ่ม
ครับ
แล้วก็ในไลน์กลุ่มเนี่ยมันยังมีคนจองไว้แล้วก็ยังไม่โอนก็มี
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราออกในไลน์เนี่ยเราถือว่าเป็นการปิดยอด
ครับ
ในไลน์กลุ่มด้วย
ครับ
ในไลน์กลุ่มด้วยแต่เราจะบอก ในรายการ
ครับ
ทั้งหมดเลย
ก็เท่ากับว่าอาจารย์ออก400
ไม่ถึงนะดิรู้สึกมันจะเหลือ200 210 กว่าดอกเพราะว่ามันหลุดมาจากในไลน์กลุ่ม10
ครับ
กว่าดอก
อ๋อ
เหลือ200อ่ะ200 ดอก
แต่พุทธคุณเนี่ยเท่ากันเลยเพราะเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยเหมือนกันเป็นนำเลิกที่มาเหมือนกันเลยเป็นชุดนำเลิกที่มาเหมือนกันเดี๋ยวไงเดี๋ยวจะให้แจ็คขึ้นรูปให้ดู
ครับ ครับ
อันนี้ต่อในไลน์กลุ่มดอกละ 2,000
ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ในรายการดอกละ 2,000 แต่มีเท่านี้แหละ
ครับ
หมดแล้วก็หมดเลยแล้วก็ไม่ต้องมาเรียกร้องในการขอเพิ่ม
ครับ
ครับ
เพราะบอกเลยว่าเราไม่มีเวลาในการมานั่งเขียนฮาซิมัสเบอร์นี้ให้ เพราะมันใช้เวลาในการเขียนนานและที่สำคัญคือมันต้องมีการกลับมาเรียงตัวกันของกลุ่มดาวบางกลุ่มด้วย ซึ่งมันค่อนข้างลำบากในการเขียน
อืม
เพราะฉะนั้น ในวันนี้ก็คือไอ้ตัวนี้เลยนี่นะ ฮาซิมัสเบอร์ 7ออแลกูวาซอเบอร์7ก็คืออำนาจชนะทุกอย่างมี200
ครับ
ดอกดอกละ
ครับ ครับ
2,000 ใครที่ดูอยู่ก็คือเช่าได้เลย
ครับ
เช่าได้เลย ฮาซิมัสนี่ยังมีผลในเรื่องการทำลายล้างวิญญาณด้วยนะ
ทำลายล้างวิญญาณ
คนที่ ไม่สบายแปลกๆเป็นไข้ก็ได้ลองเป็นไข้ตัวร้อนก็ลองได้ เป็นไข้ตัวร้อนเนี่ยเอาฮาซิมัสเนี่ยแช่ในน้ำ
ครับ
ทิ้งไว้อย่างน้อยครึ่งชั่วโมง ทิ้งไว้อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงแล้วก็ เอาน้ำเนี่ย มากินทำเป็นน้ำมนต์รักษาโรคได้ เอาไปพรมพืชสวนไร่นาได้
ครับ
เอาไปพรมของขายให้ขายได้เพราะตัวตะกรุดอ่ะตัวแผ่นอ่ะมันมีพุทธคุณเรื่องพวกนี้อยู่เพราะมันเป็นการรวมตัวกันเรื่องพวกนี้มัน
อืม
ถึง
จะทำให้ของที่ไม่ก่อเกิดก่อเกิดขึ้นมาได้ ฮาซิมัสนี่ถือว่ารุนแรงมากตั้งแต่ทำมานะฮาซิมัสออแลกูวาซอเบอร์7
ครับ
ถึงใส่กรอบพลาสติกแล้วก็แช่ได้
ได้แช่น้ำได้ใส่กรอบพลาสติกก็แช่น้ำได้
ครับ
ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็ฮาซิมัสที่เขียนชื่อใส่ข้างในไม่ได้นะไม่เกี่ยว พกได้อย่างเดียว
เหมือนแบบขอเรื่องอะไรแล้วไปสอดก็ไม่ได้คือต้องนึก
ไม่ได้ไม่มีผล ต้องพกติดตัว
ต้องพกติดตัวแล้วนึกเอา
ต้องพกติดตัวอย่างเดียวไปไว้หัวนอนไว้หิ้งพระก็ไม่ได้นะ
ครับ
ต้องพกติดตัวอย่างเดียวแต่ถ้าเราจะไว้หัวนอนหัวเตียงยาเราไม่ใช้แล้วพอเรามีเรื่องจะใช้แล้วเรามาพกได้
อืม
แต่ถ้าเราไปไว้หัวนอนหัวเตียงแล้วเราไปขอให้สำเร็จไม่สำเร็จนะ
พกสูงพกต่ำได้
ได้พกสูงพกต่ำพกใส่กางเกงอะไรได้
ครับ
มีประจำเดือนข้ามได้อะไรได้ไม่มีปัญหา
ครับ
พกรวมกับพระเครื่องพูดผีปีศาจได้ถ้ามึงไม่กลัวว่าพูดผีปีศาจนั้นต่ำนะแต่ถ้าเป็นพวกพูดต่ำๆเนี่ย
ครับ
กระจุยเลยนะ
ครับ
มันปราบทิ้งเลยนะเพราะฮาซิมัสนี่มันไม่ใช่ฮาซิมัสต่ำมันเป็นฮาซิมัสสูงเพราะฉะนั้นพวกผีวิญญาณ
ครับ
ต่ำๆที่มันให้ร้ายเขาจะทำลายล้างออกหมดไม่งั้นมันก็จะรักษาโรคไม่ได้ไง
ครับ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครกลัวเรื่อง พูดผีวิญญาณในตัวผมมันจะหายไปนะก็ไม่ต้องพก
ครับ
ไม่ต้องพกไม่ต้องพกเพื่อความสบายใจ อันนี้มี200ดอกดอกละ 2,000 สามารถเช่าได้เลย
ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้น2ค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ